ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เราเดินทางมาหาอาจารย์แซม และมีคนที่โชคดีและถูกเลข เอาประทัดมาจุดแก้บนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ
ไก่บ่ได้ขายจ้า
อ่าสวัสดีครับ
ไก่ย่างเขาขายแบบไหน
แบนเลยครับแต่ว่ามีเกียนบ่
ตำสมนี่ที่บอก
ไก่ย่างวิเชียรจ้า
โอ้ขายตำสมน้ำบ่
นี่แหละค่ะที่เอามานี่แหละ
นี่ครับ
โอ้นี่บ่
จ้า
โอ้เขามาน้ำเขาเลยบอกมาขอมาน้ำ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไปซื้อเขาเลยขอมาน้ำเขา
จ้า
ไหนเนาะผู้โชคดีเอาประทัดมาแก้บนเนาะ
ครับ
ไหนอาจารย์นี่บอก เดี๋ยว ขอสวัสดีนะครับ
รับทรัพย์มาหลายงวดแล้วรับทรัพย์หลายงวด
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ จุดมาจุดประทัดแก้บนใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ มีโชคลาภไหมครับ
พอพอมีอยู่
งวดที่แล้ว พอมีได้เยอะ
ไม่เยอะครับ
อ๋อ วันนี้ได้จุดประทัดแก้บนกี่นัดเนาะวันนี้
ครับ ครับ
สองพันนัด
สองพันนัด
ครับ
ครับอยู่อยู่ไหนเนาะครับผม
อยู่นี่แหละสีคอนี่แหละ
ศรีขอรภูมิเนาะ
ครับ
ครับ
เย็นๆอย่าไปเร่งเขาเดี๋ยวเขาโกรธ
สวัสดีครับอาจารย์อ้วนสวัสดีครับ
สิครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่ะ
ครับสวัสดีครับอืม
เจออาจารย์อุ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว
อะไรล่ะ
ตอนที่แล้วก็ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยอ๋อ
ครับ
เห็นว่าอาจารย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นยังไงนะงวดที่แล้วตอนบวงสรวง
อาจารย์อู้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ตอนบวงสรวงเป็นไงบ้าง
ตอนบวงสรวงก็มีกากบาทขึ้นบน
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ๊ตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุก ทุกช่องนะอ่า
อืม อ่าครับ
ครับ ตอนบวงสรวงก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมี
ครับ
กากบาทเกิดขึ้นที่ท้องฟ้าตรงบริเวณที่เรา แก้บนนะ
ครับ
เออเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
มีคนตีได้สี่สี่เขาไปซื้อลอตเตอรี่สี่สี่เขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกับสิบแปดล้าน
ค่ะ ค่ะ
ที่สังขะ
ที่สังขะครับ
อืม
เขามาในงานแก้บนด้วยเขามองเห็นแล้วก็ที่นี่เขาก็ ไปซื้อเอาสี่สี่ครับอืม
ซื้อเลข อ๋อก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยที่นี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยครับ
นะครับ ก็มีคนถูกเยอะไหมงวดนี้
นี่คนถูกเยอะครับแถวสุพงสุพรรณก็ถูกเขาว่าจะมากันอยู่อืม
ค่ะค่ะ
มาแก้บน
ครับเก้าแปดหนึ่งเขาตัดไง
ค่ะ
ตัดท้ายออกเขาแปดเก้าเก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามชุดเอง ครับ
ก็
มันก็ไม่เยอะเนาะตัดมันก็
อืมไม่เยอะไม่
ได้เนาะ
ได้ครับ
อืม
ถึงแม้ปู่ก็ให้เข้าเหมือนเดิมนะครับนะ
อืม ครับครับอืมเข้างวดที่เจ็ดแล้วต่อไปเป็นงวดที่แปด
เอฟซี
ค่ะ
อืม
งวดที่แปดใช่ไหม
ต่อไปงวดที่แปดนี่ครับอืม
อืมเจ็ด
งวดที่แปดอาจารย์จะปล่อยวันที่อะไรเนี่ย
ประมาณเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณนี้แหละที่แกนัดไว้อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดเนาะ
ครับอืม
ก็รอชมทาง
ก็ไม่รู้จะปล่อยตัวไหนก็รอติดตามเอาเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ครับเมื่อกี้นี้มีคนมาแก้บนเขามาจุดประทัดอาจารย์
ครับเขา
มาจากไหนนะ
มาจากสีขอครับ
จากสีขอ
มาจุดประทัดได้ตัวเลข
อ่ะ
เหมือนกันเลย
ดูตัวเลขเลยอ่ะงั้นขอขอโชว์ตัวเลข
เออ
ประทัดกี่นัดครับประทัดกี่นัด
ประทัด
พันนัด
พันนัดจุด
สองพันนัด
อย่างอย่างละพัน
แก้บน
อ๋อ
นัด
อย่างละพันนัด
ตัวเลขตัวเลขเดียวกันเลย
อืม
อ่ะ
จะเรียกเรียกเดียวกัน
อืมใช่
เออเออสอง
เลยครับเลย
มันมีตัวไหนบ้างเนาะอาจารย์
อืม
นี่ครับ
ตัวเลขอะไร
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์ครับ อืม
เหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลยครับ
ทั้งสองทั้งสองอันเลยบ่
เจ็ดแปดหนึ่งสองเหมือนกันเลยโอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทั้งสองอันเลยครับเป็นไปได้ไงครับเออ
ทั้งสองอันทั้งสองกล่องเอาเป็นไปได้ยังไง
นี่สองกล่องเป็นไปได้
เลข
อืม
ไงครับ
เลข
ตัวเดียวกันเลย
สามตัวเจ็ดแปดหนึ่ง
เลขตัวเดียวกันเลยเนาะ
ครับผม อืม
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
อารมณ์
ครับลมครับนี่
อาจารย์ ดึงให้หน่อยนี่ตัวเดียวกันตัวเนี่ย
อืม ตัวเดียวกันครับ
อืม
ตัวเดียวกันเลย
อืม อืม
เอฟ ซีแคปหน้าจอ
เจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์
ครับไปนะครับ
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
แค่ว่าเจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์อย่าลืมตั้งตั้งด้วยนะครับ ถ้าเลขนี้เลขหางประทัด
อืม
อืมนะครับ
มันจะ
อืม
เจ็ด
ตั้งรถ
กดไลค์กด
แปด
ตั้งนอนไหม
แชร์กด subscribe ให้ทุก
ค่ะค่ะค่ะ
อย่า
ช่อง
ค่ะ
ลืมทางตั้งนะ
เลยนะครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อ่า
นี่นะครับเอฟ
ดูแล้วก็แคปไว้
ซี
หาไว้ รีบซื้อรีบหา เดี๋ยวหาไม่ได้
อ่าอ่า
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์
เจ็ด แปดหนึ่งกับสามศูนย์
ครับเจ็ดเป็นหนึ่งกับสามศูนย์ครับ
ถ้าทางตั้งก็หนึ่งสามกับหนึ่งศูนย์นะ
อาจารย์อู้มีชอบอย่างเลขที่มานี่มีชอบไหม
ก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่ ชอบตัวนี้นี่
ไหน
นี่
สามศูนย์บ่
สามศูนย์
หนึ่งศูนย์นะ
นี่
หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อ๋อชอบศูนย์ตัว
เอาศูนย์
ชอบศูนย์ตัวเดียว
เดียว
ศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียว
ชอบศูนย์ตัวเดียว
ครับยัง
อืม
อาจารย์เนี่ย
ไม่เปิดเผยเพราะว่า
ค่ะยังไม่เปิดเผย
ยังไม่เปิดเผยรอ
อ่ะ
รอเวลาเนาะ
ศูนย์ไป
ครับ
รอเวลา
อาจารย์
อืม
ของสุดท้ายนะครับอีก
ฝันว่าได้ศูนย์สองกับศูนย์ห้าแหละ
ฝันแล้ว
สองตัวครับฝันนี่แหละอืม
ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงนะได้ศูนย์สองศูนย์ห้า
มันจำไม่ได้เขาว่าเห็นศูนย์สองกับศูนย์ห้าเด่นๆเลยอืม
อืม
อันนี้คือความฝันเนาะ
ครับ
นี่คือความฝัน
ฝันลองเช็คลองเอาไว้เป็นไปพิจารณาเป็นแนวทางเฉยๆ
อันนี้เป็น เป็นแนวทาง
ครับ
แต่ชอบตอนนี้ชอบศูนย์มาก่อน
ศูนย์สองกับศูนย์ห้าชอบมาก
ศูนย์สองกับศูนย์ห้าชอบมาก
ครับ ชอบมากครับ
อืม
ถ้าเป็นลอตเตอรี่ไม่รู้กี่ใบเดี๋ยว
เป็นเป็นแนวทางให้เนาะ
ถ้าเป็นลอตเตอรี่สมัยก่อนอยู่หลักกิโลงวดละสองร้อยใบครับ
รอ
ค่ะค่ะ
อืม
เยอะจริงๆนะอาจารย์นะ
เนี่ย ครับ
แต่แต่ตอนนี้
แล้วก็ให้แนวทางแม่นด้วย
อืม
ค่ะ
ตอนหลักกิโลเก่า
ครับสิบกว่างวดไม่พลาดหรอกไม่มีพลาด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ช่วงนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับอาจารย์แซม
ชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ดูอาจารย์นะครับ
ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ดูแลช่องร้อยซับและคุณทรัพยานาคบัณฑิต Channel และป้า
ไปโยโคราช
ป้าโยโคราช แล้วก็
ลุงไก่ครับ
ลุงไก่ครับ อืม
อืมช่วย
ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ได้ทำงานต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีคอมเมนต์หนึ่งอาจารย์นะอาจารย์อุอันนี้คือเขาบอกว่าช่อง YouTube ไปถ่ายเลขจะ
เลื่อน
ไม่เคลื่อนไม่แม่นมันมีไหมไม่มีจริงไหม
ไม่มีครับอาจารย์สำหรับอาจารย์คนนี้ไม่มีที่ว่าจะเลขจะเคลื่อนจะไม่แม่นเขียนใส่มือมันมีไม่ถูกไม่อะไรแค่เขียนใส่งวดใส่มือมาตลอดงวดหนึ่งสี่ก็เขียนใส่มือหนึ่งสี่เจ็ดเก้าเจ็ดใส่เก้า
ไม่เห็นไม่เห็นเคลื่อนเลยเนาะ
ไม่เห็นเคลื่อน เพราะว่าแกไม่ใช่ ไม่ใช่เราไปเอาเลขกับผีกับสางที่ไหนแกนั่งสมาธิมันจะขึ้นมาเลยสี
ครับ
ค่ะค่ะ
แดง เออ
แต่ต้องให้กำลังใจกันแล้วเพราะเราเป็นคนถ่ายทำให้เนาะยังไงก็ช่องมาเยอะๆเราก็ต้องภูมิใจว่ามีเราจะได้ดูนะครับไม่ใช่ว่าจะไปบอกว่าช่องไปเยอะแล้วเดี๋ยวเลขไม่เข้าไม่ใช่
แค่กำลัง ครับ ครับ มีครับ ดูครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาว่าอาจารย์แกโปรดคนจนอยู่แล้วใครเออ
กันไม่
ค่ะ
ตกทุกข์ได้ยากแกจะให้คนจะปลดหนี้ปลดสินครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ท่านยังบอกนะว่าถ้ามาหาอาจารย์ไม่ต้องมีเงิน
ไม่ต้องมีเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมแต่เอามาแต่ใจ
มาแต่ใจ
ค่ะ
เออ บอกว่ามีสิบบาทยี่สิบาทแกก็ลงลายมือเศรษฐีให้บางคนไม่เคยถูกหวยเลยเบอร์กันมาก็ถูกกันทุกคน
ด้วยความศรัทธา ค่ะ
ค่ะ
ครับ อืม
ครับเห็นเห็นก็คืออย่างอาจารย์ได้โทรศัพท์ใหม่
ครับนี่ครับเอฟซีซื้อให้หมื่นกว่าครับ
เห็นเห็นเลยนี่
ค่ะ
หมื่นสองครับ
นั่นนี่คือเห็นเห็นลงลายมือนะครับนี่มือมือกระบาลเนี่ย
เออ เออ หมื่นสองครับซัมซุงธรรมดา
ค่ะ
สวยกว่าช่องเอสไทยทำอีก
สวยกว่าช่องแอดอีกเนาะ
เออ
อืมครับ
เออ
อ่าโอเคโชว์อีกครั้งหนึ่งอาจารย์ก่อนที่จะโชว์เล็ก
อย่า อย่าลืมวันที่ วันที่เก้าวันที่สิบสิบเอ็ดนะอาจารย์แกจะ
ปล่อย
ปล่อย
แก้บนแล้วก็จะปล่อยตัวเลขใครมาก็จะปล่อยตัวเลขไปปล่อยตัวเลขไปครับ
แก้บน
ครับเอฟ
เก้า
ซี ทุกคนที่อยากมาก็มาเลยเออนี่ครับนี่
เลขนะครับโชว์
โชว์อันเดียวก็ได้เพราะว่าตัวเลขเดียวกันเนาะ
ตัวเลขเดียวกันเนาะ
เราเรียกเดียวกันครับ
ครับ
หางประทัดสอง
เจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์นะครับเจ็ด
หางเลขตัวเดียวกันเนาะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
สามหนึ่งเอ้ยสามศูนย์นะครับ
กับสามศูนย์
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์นะครับ
ถ้าทางตั้งก็
อืมเมื่อกี้เห็นอาจารย์เป็นรูปรูป
เจ็ดสาม
มา
ไอ้เจ็ดแปดแปดเจ็ดของไอ้
อาจารย์หันมาทางนี้ด้วยค่ะอาจารย์
มันนี่ชแนลอยู่
อืม
แล้วเลขสวยครับ
ใช่ไหมคะ โอ้โห
แกบอกว่าเลขสวยครับว่า
อ๋อเป็นรูปทะเบียนรถใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็ด
ค่ะ
แปดหนึ่งสามศูนย์นะครับ
อืม
เจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์สาธุสาธุโอเค
อาจารย์หันมาทางนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับอ่ะ
อ่า แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า เอฟ ซี
คอยรวยๆทุกคนปังๆนะครับ
ครับครับ
อาจารย์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี บ้างไหมครับนี่มา
ก็อย่าลืมนะ เอฟ ซี เออปีใหม่นี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับถูกหวยเหลือเบอร์เนาะ
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่ากู้รายวันก็พอเนาะเออครับโอเค
ค่ะ
พูดบ่อยนะนะกู้รายวันแสดงว่าเคย
เพราะว่านี่
เคยมีประวัติ
สงสารเขากู้รายวันบางคนก็ไม่มีก็ไปกู้รายวันมาไง
โอ้เคยมีประวัติใช่ไหมกู้รายวันนี่พูด
เขามีประวัติแต่ผมไม่มีครับ
<laughs> นึกว่าเคยมีประวัติแต่ก่อน
ครับ
ไม่หนี้มีสินอยู่ก็ให้หมด
อ่าคอย
มีหนี้มีสินให้
ไปเนาะ
หมดหนี้หมดสินนะครับคอย
หมดไปเออครับ
หมดหนี้หมด
รวยนะครับ
เรือขอให้รวยทุกท่าน
สินก็ให้รวยๆ
ขอ เอฟซีรวยทุก
ตลอด
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คนทุกท่าน
อืม
เออครับ
ครับอาจารย์อ้วครับอ่า อาจารย์แซม
หมูมา มาแก้แบบทำแบบเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออใครมาก็ปล่อยตัวเลขปล่อยตัวเลขไปเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะวันที่สิบหรือสิบเอ็ดนิวฉลากพัดก็จะมาทำข่าวด้วย
ค่ะ
อืม
เออจะให้คน เอฟ ซี มาเยอะๆเนาะ
ค่ะ
เออเนาะ
วันที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดนะครับ
ว่าง ครับสามวันครับ
เก้า
สามวันครับ
ค่ะ
สิบสิบเอ็ด
ครับ ทำแบบฉบับฉบับกระเป๋าเนาะเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เล็กๆง่ายๆเนาะ
นี้นี้
ๆง่ายๆธรรมดาอย่าไปเอาเลยมี
อืม
ไอ้มหรสพแกให้เกียรติดูแลนะ
มันเหนื่อยเนาะอืม
เหนื่อยครับ
มันต้อง
ใช่
คนมา
เอาคนมาดูนะ
ถ้าสามวันมาเบาหน่อยแล้วก็ลงลายมือไปลงลายมือไปลงลายมือไปก็เอาหัวไปก็จบแค่นั้นเองบางใครโชคดีก็จะจะเขียนใส่ในมือไว้ให้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ใครไม่ได้มาก็ดูตาม YouTube เอา
ครับผมอืม
ก็จะโชว์เลขให้ เอฟ ซี ได้เห็นทั่วประเทศเหมือนกันนะครับในวันนั้น
ครับอืมอืม
อ่าขอบคุณอาจารย์นะครับผมอ่ะ
วันนี้ชแนลเจออะไรนะ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์อู้
ครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณ
ครับคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอให้เอฟ
ครับผมขอบคุณ
ซีทุกท่านร่ำรวย
ับ
ครับสาธุ
ครับเป็นเศรษฐีครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ครับ